เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Honda เอช อาร์ วี คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนรีเลย์หนึ่งตัวนะคะ ชุดคลัตช์ไดเออร์นะคะ ลูกยางโอลิงเติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่ม ตอนนี้ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถ Honda เอช อาร์ วี ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ช่างตรวจเช็คก็พบว่าตัวรีเลย์นะคะ หมดอายุการใช้งาน ก็คือตัวนี้นะคะที่ทำให้คอมไม่ทำงานนะคะ ก็คือตัวรีเลย์ตัวนี้นะคะ ตอนนี้ช่างก็จัดการเปลี่ยนของใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้คอมแอร์ก็ทำงานปกติ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ ก่อนเจอตัวรีเลย์เสียนะคะ ค่าความร้อนขึ้นสูงนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วนะคะ คันนี้รถใช้งานมาแล้ว หนึ่งแสนเก้าพัน กว่ากิโลนะคะ ก็จะมีตัว ไดเออร์นะคะ ที่เสื่อมสภาพ ตัวไดเออร์จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น กิโลนะคะ ก็จะแนะนำถอดคอมออกมา คว่ำถ่ายน้ำมันคอมเก่าออกนะคะ แล้วก็จะได้เติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะได้ซ่อมบำรุงให้นะคะ ตั้งค่าความเย็นสุดนะคะ เปิดพัดลมประมาณนี้ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งเก้าสอง นะคะ หรือ หนึ่งแสนเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรนะคะ อุณหภูมิหน้าปัดรายงานที่ ยี่สิบเอ็ด องศาค่ะ มาดูกรองแอร์กันนะคะ ตัวกรองแอร์ก็ ยังดูใหม่อยู่นะคะ แต่ว่าฝุ่นก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ
บนบนบนจิ๊บ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
ความถ่ายน้ำมันคอมของรถ Honda เอช อาร์ วี นะคะ นี่ก็จะเป็นสีของน้ำมันคอมนะคะ ก็ถือว่ายังใสอยู่นะคะ ออกมาแล้วนะคะ คอมแอร์ของรถ Honda เอช อาร์ วี คอมแอร์ของรถ Honda เอช อาร์ วี นะคะ จัดการฉีดล้างทำความสะอาดให้ค่ะ เช็ครั่วคอมแอร์ของรถ Honda เอช อาร์ วี หลังจากล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ตัวคอมแอร์ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวช่างจะได้จัดการประกอบชุดคลัตช์ใหม่ค่ะ ออกมาแล้วนะคะ แผงแอร์ของรถ Honda เอช อาร์ วี เดี๋ยวจะได้จัดการเปลี่ยนตัวไดเออร์ใหม่ให้นะคะ แผงแอร์ของรถ Honda เอช อาร์ วี นะคะ เดี๋ยวเราจะฉีดล้างทำความสะอาดให้ค่ะ ตัวแผงแอร์จัดการเปลี่ยนไดเออร์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ แผงหม้อน้ำของรถ Honda เอช อาร์ วี นะคะ เดี๋ยวเราจะเป่าฝุ่นทำความสะอาดให้ค่ะ เซตอะไหล่ของรถ Honda เอช อาร์ วี นะคะ ก็จะมีชุดคลัตช์นะคะ ที่ตัวของเก่าเริ่มแดงนะคะ แผ่นหน้าก็แดงนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นของใหม่นะคะ ตัวสีลูกปืนก็คือเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็จะคว่ำถ่ายน้ำมันคอมเก่าออกมานะคะ พร้อมกับเติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ ตัวน้ำมันคอมใหม่สีจะใสแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูกยางโอลิงตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ ในส่วนของไดเออร์นะคะ เลือกใช้ของ Honda เลยนะคะ ตัวไดเออร์นะคะ เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น กิโลนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของกรองแอร์นะคะ ตัวกรองแอร์เลือกใช้โปรเทคนะคะ สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะคะ สังเกตตัวกรองแอร์เก่าจะเห็นว่าเสียรูปนะคะ ส่วนของใหม่นะคะ ก็จะเลือกใช้แบบคาร์บอนนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ของรถ Honda เอช อาร์ วี ค่ะ
บุฟเฟ่ลูก
โอเคลูก
เออนั่นเออ
เออ
สายพานของรถ Honda ของเดิมแตกนะหมดสภาพ รถแสนกับเก้าพัน กิโลนะครับ เปลี่ยนใหม่เนาะ ล่องสายพานใหม่นะฮะล่องสายพานใหม่ดูกันชัดๆนะล่องสายพานใหม่ โอเคครับ ใช้งานสบายใจนะฮะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเข้าไปเปลี่ยนในศูนย์ด้วย นะครับ เราบริการจัดให้เรียบร้อย มาละ
คอมแอร์ของรถ Honda เอช อาร์ วี นะคะ หลังจากที่เราจัดการล้างทำความสะอาด เช็ครั่วไม่รั่วจัดการคว่ำถ่ายน้ำมันคอมเก่าออกมานะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำมันคอมที่เราคว่ำถ่ายออกมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ ชุดคลัตช์ก็จัดการเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยค่ะ
ไอ้สามเหลี่ยมต้องสามพันได้เหรอ
เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Honda เอช อาร์ วี นะคะ อุณหภูมิภายในรถตอนนี้อยู่ที่ เจ็ด องศานะคะ ขึ้นมาที่ แปด ค่ะ ส่วนอุณหภูมิโดยรอบหรือว่าอุณหภูมิหน้าห้องเครื่องตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเก้า องศานะคะ ตอนนี้คอมทำงานค่ะ ค่าการทำงานต่างๆอยู่ในเกณฑ์ปกติ ค่าความร้อนไม่สูงไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ หรือว่าเที่ยงวันนะคะ คอมตัดนะคะ คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนตัวรีเลย์นะคะ ที่อยู่ภายในกล่องด้านใต้ตรงนี้นะคะ หนึ่งตัว ในส่วนของคอมแอร์นะคะ เราถอดออกมาล้างทำความสะอาด เช็ครั่วไม่รั่วนะคะ จัดการคว่ำถ่ายน้ำมันคอมออกมานะคะ น้ำมันที่ออกมาก็ออกมาค่อนข้างน้อยนะคะ เราก็เติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ พร้อมกับ ประกอบชุดคลัตช์ใหม่นะคะ คอมตัดนะคะ คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ เสียงการทำงานเงียบเป็นปกตินะคะ ในส่วนของสายพานนะคะ ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ตอนนี้คอมทำงานค่ะ คอมตัดนะคะ คอมแอร์ตัดต่อปกติเสียงการทำงานเป็นปกติค่ะ แล้วก็จะมีถอดแผงแอร์ออกมานะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดนะคะ เปลี่ยนไดเออร์ใหม่นะคะ ตัวไดเออร์เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น กิโลจัดการเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ก็ใช้งานมาแล้ว หนึ่งแสนเก้าพัน กว่ากิโลนะคะ ถ้าฟังจากเสียงเครื่องนะคะ ก็ถือว่าเดินเรียบเลยนะคะ ตั้งค่าความเย็นสุดนะคะ เปิดพัดลมประมาณนี้ อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ หก องศา ส่วนอุณหภูมิโดยรอบอยู่ที่ สามสิบห้า องศานะคะ ภายในรถนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนกรองแอร์หนึ่งชิ้นนะคะ ตัวกรองแอร์ก็จะเป็นคาร์บอนนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว หนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง นะคะ หรือ หนึ่งแสนเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรนะคะ อุณหภูมิหน้าปัดรายงานที่ สามสิบ องศานะคะ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยทั้งสองฝานะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ เซตอะไหล่เก่าของรถ Honda เอช อาร์ วี นะคะ รีเลย์ที่เสียก็จัดการเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ชุดคลัตช์นะคะที่เริ่มแดงนะคะ แล้วก็ตัวไดเออร์ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น กิโลกรองแอร์ที่เสียรูปนะคะ แล้วก็สายพานนะคะที่ร่องเริ่มแตกเริ่มลึก ทั้งหมดนี้ก็คืออะไหล่เก่าของรถ Honda เอช อาร์ วี ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Honda เอช อาร์ วี คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนรีเลย์หนึ่งตัวนะคะ ชุดคลัตช์ไดเออร์นะคะ ลูกยางโอลิงเติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่ม ตอนนี้ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ